รื่องเล่าลานมัน มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ทำลานมันมานี่ก็หลายปีอยู่ คือโดนผู้ชายหลอกหนักกว่าตอนมีแฟนอีกนะ จะบอกให้ คือแบบ เราก็ถามว่า วันนี้ไปไหนมาล่ะเมื่อเช้าเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ได้ออกจากไร่เลยเมื่อเช้า แต่ที่ไหนได้ คือฉันไปซื้อขนมกินนะจ๊ะ ฉันเห็นขี่รถไปร้านอื่นจ้ะ นี่โดนหลอกครั้งที่หนึ่ง โดนหลอกครั้งที่สองโทรมา ฮัลโหล วันนี้ร้านเปิดไหม เปิดค่ะ นี่เสียงนี่ต้องแบบดัดขั้นสุดอะกับลูกค้าเนี่ย จะแบบไม่ได้ ต้องเสียงแบบ เปิดค่ะ พอเปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วเขาก็ถามว่า วันนี้มันตันเท่าไหร่ เราก็บอกราคาไป อ๋อ เดี๋ยวอีกสักพักไป สักพักนี่พอ 6 โมงเย็นแล้วก็ยังไม่มานะ 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่มา เที่ยงก็ยังไม่มา โดนหลอกครั้งที่สอง ยัง ประสบการณ์โดนหลอกมันไม่ได้มีแค่นี้ และหายไปอาทิตย์หนึ่ง มันลงราคา กลับมา โอ้ หาคนงานไม่ได้เลย แต่ที่ไหนได้ อินี่ก็กินขนมเก่งไง ขับรถไปซื้อขนมอีก ไปร้านอื่นจ้า โดนผู้ชายหลอกประจำเลย แล้วถามอะไรกับคนขุดมันอะ ไม่เคยได้ความจริงสักอย่างนะบอกเลย ไอ้เราอะบอกความจริงไป แต่เขาไม่บอกความจริงเราเลย เป็นเศร้า คือโดนผู้ชายหลอก หลอกแล้วหลอกอีก หลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก หนักกว่าตอนมีแฟนเยอะเลย อาจจะมีก็แบบแก่ๆหน่อยอะนะ ก็แบบคุณลุงแบบบรรดาคุณลุงอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบ ไอ้หนู ไอ้หนูมีแฟนยังเล่า อ๋อ ยังไม่มีจ้า หนูโสด ลูกลุงว่าง แต่ลูกลุงไปทำงานนะ ไปเลี้ยงลูกลุงให้หน่อย อ้าว เดี๋ยว คือเห็นนี่ขยันไง แต่จริงๆ นี่ไม่ได้ขยัน นี่เป็นหนี้ ที่ทำทุกวันนี่คือเป็นหนี้ แต่คือผู้ยงผู้ใหญ่เห็นแล้วก็เอ็นดูไงว่าทำงานเก่ง แต่จริงๆ ไม่ใช่หรอก เป็นหนี้ ที่มีแรงขับเคลื่อนทุกวันนี้ไม่ใช่อะไรเลย เป็นหนี้ พอเราเป็นหนี้ใช่ไหม เราจะมีแรงผลักดัน โดนผู้ชายหลอกเท่าไหร่เราก็จะสู้ แต่บรรดาคุณลุงอย่าให้เราไปเลี้ยงลูกคุณลุงเลย เราเลี้ยงตัวเองเราก็จะไม่รอดแล้ว ลูกคุณลุงต้องเลี้ยงหนู ไม่ใช่หนูไปเลี้ยงลูกคุณลุง